ตั้งได้แล้วนะ
เทสเครื่องของคุณอภิพัฒน์นะคะ
กล้องวงจรปิดได้ อันนั้นก็คือเหลือแกนเดียว
สีเขียวจะเป็นปุ่ม start นะคะ ส่วนสีแดงจะเป็นปุ่มหยุด แล้วก็ส่วนสีดำจะเป็นปุ่มย้อนกลับนะคะ ลองกด start ค่ะ เครื่อง ทำงานได้ปกตินะคะ เราจะกดปุ่มย้อนกลับดูนะคะ
ดู YouTube นี่ YouTube มีใครทำอยู่บ้าง
ย้อนกลับ เวลาจะเปลี่ยนมากดปุ่มต้องกด stop ทุกครั้งนะคะ เครื่องใช้งานได้ปกติเลยค่ะ
อันนี้มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ได้ใช้งาน เครื่องเซิร์ฟเวอร์เรา
สติกเกอร์ตรงนี้ลอกออกได้นะคะ
ไม่ปกติอยู่เครื่องตั้งเหรอเป็นตัวตั้งใช่ไหม